สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้จะเป็นวิธีการใช้งานระบบติดตามทวงถามโดยทนายความ ซึ่งระบบนี้จะเป็นการแสดงเอกสารทวงถามอัตโนมัติ โดยเชื่อมโยงมาจากเมนูหนังสือทวงถามใบปลอดหนี้ หากมีการเปิดเอกสารทวงถามจนถึงขั้นตอนดำเนินการตามกฎหมาย ระบบจะนำเอกสารในสถานะนี้มาแสดงในเมนูติดตามทวงถามโดยทนายความ วิธีเข้าถึงระบบติดตามทวงถามโดยทนายความ อันดับแรกไปที่บัญชีและการเงิน จากนั้นกดที่เมนูติดตามทวงถามโดยทนายความ ตั้งค่าหนังสือติดตามโดยทนายความ ซึ่งนิติสามารถกำหนดจำนวนวันครบกำหนดชำระหลังจากออกเอกสารได้ โดยข้อความในเอกสารระบบจะแสดงให้อัตโนมัติ จากนั้นให้ไปที่เมนูติดตามทวงถามโดยทนายความ จะพบว่ามีรายการที่รออยู่ในสถานะรอดำเนินการทางกฎหมาย จากนั้นให้กดที่เลขที่เอกสารเพื่อตรวจสอบรายละเอียดรายการคงค้าง หรือสามารถแนบเอกสารเพิ่มเติมได้ โดยสามารถเลือกแนบได้มากกว่า หนึ่ง หนึ่ง เอกสาร รองรับไฟล์ พี ดี เอฟ Word พี เอ็น จี และ JPEG ในขั้นตอนนี้สามารถยกเลิกเอกสารได้ หรือกดพิมพ์รายละเอียดยอดคงค้างเพื่อตรวจสอบเพิ่มเติม หากต้องการทำรายการเปิดเอกสารติดตามทวงถาม ให้กดที่ปุ่มออกหนังสือติดตาม เลือกห้องกดถัดไป กดปุ่มยืนยันใช้บริการออกหนังสือติดตามหนี้โดยทนายความ ในส่วนนี้จะมีการคิดค่าบริการเพิ่มเติม หากตกลงใช้บริการให้กดที่ยืนยัน หลังจากนั้นระบบจะทำการประมวลผลและสร้างหนังสือติดตามให้อัตโนมัติ พร้อมแสดงลายเซ็นของทนายผู้รับมอบอำนาจ นิติสามารถกดที่ปุ่มพิมพ์ เพื่อพิมพ์เอกสารดังกล่าว หากต้องการดูรายงานสามารถไปที่รายงานสรุปค่าใช้จ่ายออกเอกสารติดตามโดยทนายความ โดยระบบจะแสดงรายงานเอกสารทั้งหมดที่ถูกเปิดในเมนูนี้ และแยกสถานะชัดเจน ทั้งหมดนี้จะเป็นวิธีการใช้งานระบบติดตามทวงถาม โดยทนายความผ่านระบบ Silverman ขอบคุณครับ